สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์สำหรับ อี พี นี้เป็นดวงความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาในเรื่องความรัก สามารถติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ เมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปได้เลยค่ะ ดวงความรักชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครอง ดาวพระเสาร์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ยังคงเดินพักองศาโคจรถอยหลังอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ ซึ่งข้อดีคือดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดี ซึ่งแปลว่าความสำเร็จความมั่นคงทำให้ในเรื่องความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาซึ่งคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยพบเคยเจอในอดีต หรืออาจจะเป็นแฟนเก่ากลับมาขอคืนดี ความรักมีเกณฑ์ได้รีเทิร์นนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักเป็นรุ่นพี่เข้ามาจีบเราในช่วงเดือนกันยายนนี้ เพราะสืบเนื่องมาจากดาวพระเสาร์ได้รับอิทธิพล หรือว่าได้รับแรงกระตุ้นมาจากดาวพระเกตุทำให้ดวงวาสนาความรักช่วงเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างดีสมหวังหากใครกำลังรอคอยคนเก่ากลับมา เดือนนี้มีเกณฑ์กลับมาอย่างแน่นอนค่ะ และโดยเฉพาะดาวพระเกตุซึ่งหมายถึงบุญกุศล ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมาเจอกันโดยผ่านการไปทำบุญ การเข้าวัดเข้าวา การไปสถานที่เกี่ยวกับสถานที่โบราณ การไปแสวงบุญ มีเกณฑ์ได้เจอคนรักคู่ครอง ซึ่งเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตอย่างไรสำหรับคนโสดแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ได้พบเจอคนรักคู่ครองที่ดีสำเร็จสมหวัง ขอให้เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันมานะคะสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วในช่วงของเดือนกันยายนนี้ แน่นอนว่าไม่มีดาวอะไรมารบกวนเป็นศัตรูหรือว่าเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ เลยทำให้ดวงวาสนาความรักจะดีสำเร็จมั่นคงปัญหาอุปสรรคการทะเลาะเบาะแว้ง การแง่งอนกันอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีอีกต่อไป จะเป็นช่วงที่ดาวความรักมีเรื่องราวดีๆความหวานแหววกันมากขึ้น อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วในช่วงตลอดเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์ที่จะสนับสนุน support กันในเรื่องการงานการเงินอาจจะได้ร่วมกันทำโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างที่นำมาซึ่งผลประโยชน์กำไรความสำเร็จด้านโชคลาภการเงินนั่นเองค่ะอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ดวงคนที่ไม่โสดสำเร็จสมหวังในเรื่องการงานการเงินทุกท่านและความรักมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาเลยนะคะ ความรักชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองซึ่งดาวพฤหัสยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพปัตตนิได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดีสุดในรอบ สิบสอง ปีทำให้ในเรื่องความรักช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาโดยเฉพาะใครที่ยังโสดมีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังแน่นอนค่ะแต่ในเดือนกันยายนไปจนถึงสองธันวาคมดาวพฤหัสจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังซึ่งมีโอกาสที่คนรักเก่าแฟนเก่าจะกลับมาได้นะคะ โดยเฉพาะใครที่ยังโสดมีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังแน่นอนค่ะแต่ในช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงวันที่สองธันวาคมดาวพฤหัสจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังซึ่งมีโอกาสที่คนรักเก่าแฟนเก่าจะกลับมาได้นะคะโดยเฉพาะใครที่เพิ่งเลิกกันไปในช่วงของปีที่ผ่านมาเพราะดาวความรักไปอยู่ที่เรือนภพอริในช่วงของครึ่งปีหลังนี้มีเกณฑ์จะมีการติดต่อหรือมีโอกาสจะได้กลับมาคุยกันมากขึ้นไม่แน่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้คนโสดมีเกณฑ์ที่แฟนเก่าจะกลับมาขอคืนดีได้ค่ะ หรือสำหรับใครที่โสดมานานหรือไม่มีแฟนมานานแล้วมีโอกาสที่จะมีคนคุ้นเคยในอดีตกลับมาได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นคนในอดีตที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมามาเจอกันด้วยบุญด้วยกุศลในช่วงของเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคม และสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วไม่มีดาวอะไรมาทับเรือนภพปัตตนิและไม่มีดาวอะไรเป็นคู่ศัตรูมาทำลายดาวพฤหัสส่งผลในด้านความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความสุขสมหวังทำให้ความรักช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ยังคงดีแต่อาจจะไปเครียดในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่าอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของความรักทุกๆท่านเลยนะคะ และหากมีโอกาสอยากจะแนะนำให้ไปทำบุญโดยการถือศีลแปดภายในหนึ่งปีเนี่ยรวมกันแล้วให้ได้สิบวันขึ้นไปจะดีแก่ดวงชะตาซึ่งตรงนี้สามารถทยอยทำทีละนิดได้นะคะไม่จำเป็นต้องไปถือศีลทีเดียวยาวถึงสิบวันตรงนี้จะเป็นการช่วยในเรื่องการเสริมด้านความรักทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความสุขสำเร็จสมหวังอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ คนโสดขอให้ได้เจอคนรักคู่ครองที่ดี คนที่มีคนรักคู่ครองที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้สุขสมหวังในเรื่องของการงานการเงินความรักมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ความรักชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องความรักคุณมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิซึ่งในช่วงของเดือนกันยายนนี้ไม่มีดาวอะไรมาทับเรือนภพปัตตนิแต่จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เล็งไปยังเรือนภพปัตตนิทำให้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะไปแอบชอบใครหรืออาจจะมีใครมาแอบชอบคุณก็ได้เพราะว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นมีเสน่ห์โดดเด่นโดยเฉพาะหนึ่งหกสี่เป็นกลุ่มดาวพิเศษส่งผลเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จเกียรติยศโดยเฉพาะเรื่องของการงานและการเงินทำให้ตัวคุณดวงคุณในเรื่องของความรักช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษจะมีคนเข้ามาสนใจประทับใจในตัวคุณหรือในอีกแง่มุมหนึ่งดาวประจำตัวคุณเล็งไปยังเรือนภพปัตตนิตัวคุณเองอาจจะไปเล็งๆชอบชอบใครอยู่ก็เป็นได้ถือว่าในช่วงนี้ไม่มีดาวอะไรเป็นดาวเสียย่อมส่งผลในด้านดีเพียงด้านเดียวนะคะ ส่วนดาวพระราหูเจ้าเรือนภพปัตตนิไปอยู่เรือนภพสุภะซึ่งแน่นอนแหละว่ามันมีเกณฑ์ดีจริงๆสุภะคือความสำเร็จชื่อเสียงความดีงามทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่ามีเกณฑ์ดีที่จะได้สละโสดมีคนเข้ามา ส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีที่จะมีการวางแผนเรื่องการแต่งงานเรื่องของการวางแผนอนาคตส่วนสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงการงานขาขึ้นอาจจะได้ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการทำมาหากินในเดือนกันยายนนี้เพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมดวงการงานการเงินดีอยู่แล้วในเรื่องความรักก็ดียิ่งขึ้นไปอีกทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความสุขสมหวังเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาอย่างไรเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงดีดวงปังสำเร็จในเรื่องคนรักคู่ครองมีคนดีๆเข้ามาและใครที่กำลังรอการแต่งงานขอให้ได้แต่งงานโดยเร็วเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมา ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์กันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ